ครับสวัสดีครับมาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยแล้วครับผม วันนี้ก็มาหามิมหาผึ้งหามิมเหมือนเดิมครับผม วันนี้มาลุยป่าปามครับผม จักไม่รู้จะมีไหมวันนี้จะได้ไหม โอเคไปลุยกันเลยครับผม ครับเดินมาสักพักแล้วครับเดินมาสักพักก็มาเจอ รังหนึ่งครับผม รังก็สวยอยู่ครับแต่ไม่รู้มีน้ำหวานไหม โอ้ชวนแสงเนาะเดี๋ยวมุมนี้ นี่ครับผม นี่ครับรังมัน ค้อนกับยางใหญ่ครับ ไม่รู้จะมีน้ำไหม อ่ะโอเคเดี๋ยว รวมคนดูครับผม ก็ล้นคนเรียบร้อยครับผม ไม่รู้มีน้ำไหม โอ้มองไม่เห็นได้ทางนี้ หย่อนแสงนิดนึงครับผม อ่ะเดี๋ยวโหนลงมาดูครับผม โอเคแป๊บนึงครับ ครับก็ได้ลงมาแล้วครับผม น้ำหวานก็ฝั่งนี้ก็โอเคอยู่ครับพอมีพอได้ครับผม ดังก็พอได้ครับสวยๆอยู่ครับผม ก็มีทอดบ้างครับผมพอได้กิน อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูนั้นต่อไปครับผม หลังนี้เก็บครับ ครับเดินมาก็มาเจออีกรังหนึ่งครับผมนี่ มันก็ประมาณถึงห้อยโค้งครับไม่ไม่ไม่ใหญ่เท่าไรครับ แต่หัวน้ำหวานเชิงสีอุ้มๆครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวลนดูเลยครับผม อืมสวยงาม นี่ครับลนดูครับ ก็รังก็โอ้อยู่ด้วยครับ ใช้ทูบนะครับทูบดอกเดียว จะไกลเนาะ โอ้ไกลอยู่ นี่ครับ <coughs> รังก็ ขาวสวยอยู่ครับผม ทาง น้ำหวานก็ยังไม่เห็นครับเพราะว่า อ่ะขออนุญาตยึดครับผม ใช้สองมือเนาะ โอเค ได้ลงมาแล้วครับนี่รังในครับรัง เหลืองนี่ครับรังในน่ะรังน้อยครับมันน้ำหวานก็โอเคอยู่ครับผม พอได้อยู่จักช้อน โอเคครับผม มาเดี๋ยวดับทูบก่อน นี่มันใช่ทูบ ทูบแย่ใส่กระต้นอันนี้ นี่ เพื่อกันไม่ให้มีการไฟไหม้ไฟอะไรเข้ามาเนาะนี่ทูบ โอเครับครับ สนิทไปไปต่อครับผม ครับหลังที่สามครับผม หลังที่สามมาแล้วครับนี่ ก็งามพอสมควรครับผม แต่จับอยู่ก็ นี่ เดี๋ยว ไปเอามาให้ดูครับผม ตอนเอาไม่ได้ถ่ายดูเนาะเพราะว่ามันถึงจะเอายากครับ สุดยืดพอดีครับนี่ คิดว่า ค่อนข้างจะลกครับ ใจสองมือ โอเคเดี๋ยวไปจัดกันเลยครับ แต่ลงมาแล้วครับผม รังก็สวยพอสมควรครับผม น้ำหวานก็จะช้อนนึงนี่แหละครับ เก็บเล็บสมน้อยครับผม รังก็ถือว่าโอเคครับสวยงามอยู่ครับผม ธรรมดาเนาะถึงฤดูนี้ น้ำก็ไม่ค่อยมีเท่าไรครับผม อ่ะโอเคเก็บครับเดี๋ยวไปดูกันต่อเลย ครับก็มาดูรังที่ผมก็พันพ้นจงไว้ครับผม ไว้เนาะนี่ นี่ครับ รังก็สมควรครับใหญ่ ใหญ่ขึ้นเยอะครับหัวหวานก็ซื้ออุ้มๆครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยว จัดเลยครับ <coughs> ทุกคนดูเนาะโอ้ โอ้ยสุดยอดครับผม ตอนนั้นมาไม่มีน้ำหวานเลยครับ นี่หวานพิตานะครับ รังสุดยอดครับ อือ สุดยอดเลยครับ โอ้ย ไม่ได้เอาเลื่อยมามีแต่มีดครับสงสัยต้องมีดแล้วครับวันนี้ ดู สวยงามมากเลยครับทิ้งไว้ ขออนุญาตพันผลเด้อ ผมขโมยแล้วเด้อลังเนี่ย ขโมยไปเที่ยวเลย ผมขโมยแล้วเด้ออย่าว่าผมหนา โอเคจัดการกันครับ นี่ครับ ได้มาแล้วครับผม สุดยอดครับ ดูหัวหน้าดูโอ้ สับมือผมเลยครับเต็มเปี้ยเลยครับ สุดยอดเลยครับบางเนี่ย โอ้ รังนี้ชุกพันผลครับผม เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์กว่าแล้วแหละไม่ได้มาดูครับ วันนี้เลยมาหาแถวนี้ก็เลยแวะเข้ามาดูครับผม โอเค อย่าบอกพันผลเด้อว่าผมชก <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูอีกรังหนึ่งครับที่เห็นไว้ใกล้ๆกันครับผม อันนี้อันนี้ผมเห็น ไปดูกันลุ้นกันเลยว่ายังอยู่ไหม ใครเอาไปยัง โอ้ยังครับผม ยังอยู่ครับ นี่ครับ ยังอยู่ครับ ถูกก็ไม่ดับอะผมมาเลยฮะ รถดูเลยครับผม มีน้ำไหม โอ้ น้ำมีครับ โอ้รังสวยน้ำมี ใกล้นี่ครับน้ำ สุดยอดครับ ก็พอๆกันครับที่วันนั้นครับวัน วันเดียวกันครับที่มาเจอครับ เรียกก็ทิ้งไว้ทั้งคู่ครับเพราะว่านี่ก็ไม่มีน้ำครับ ก็เลยว่าเออ รอบหลังค่อยมาดูเนาะว่ะ น้ำ ปิดตาดีครับรังก็สวยดีครับโอเค รังก็สุดยอดอยู่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตครับผม นี่ผมไม่ได้มีเลื่อยครับต้องใช้มีดอย่างเดียวครับ เดี๋ยวไปเอามีดฟันเลยครับ นี่ครับที่แรกว่าจะเอา มีดฟัน ก็เลยวะลองดูเอาลองกรรไกรตัดว่ะ ทีนี้กรรไกรตัดได้ครับผม ถือว่าโอเคครับผมนี่รัง รังก็สวยครับน้ำก็โอเคครับเดี๋ยวเคลียร์แม่ออกก่อนครับผม นะตอนนั้นรังมีนิดเดียว ดูอันนี้ที่ล่างเลยครับ มันทำไวมากเลยครับ ครับผม สวยครับดูหัวน้ำหวาน ยอดครับ อ่ะทูบกระดับ อ่ะโอเค เก็บครับ ครับ <coughs> วันนี้จะมาคั่นน้ำผึ้งครับผม ที่สะสมไว้ครับผม สะสมไว้ ก็อันไหนที่รังมันเละๆผมก็ไม่ได้ขายเนาะผมก็แบ่งเขากินเนาะ ผมก็เอาหัวน้ำไว้ครับ ก็จะมาคั่นใส่น้ำครับ คั่นใส่ขวดเนาะ นี่ครับ ก็พอ มีครับย่อยย่อยย่อย ดูน้ำพูดไหลไหลดีครับ รักน้อยๆครับแต่ว่าน้ำดีครับผม อืม อันนี้สะสมไปสามสี่รังครับ หัวน้ำหัวนี้ดู นี่ดู ดูว่ารีดมันจะออกกันดีขนาดไหน อืม <laughs> ไม่ได้ถ่ายใกล้ๆเนาะ ว่ามันเป็นกล้องโทรศัพท์ครับผม นี่ครับ คันสดๆให้เห็นเลยครับ อันนี้เชื่อหลาย โอเคครับ นี่ครับ รังที่ได้มาเมื่อกี้ครับผมนี่ ดูน้ำกันเลยครับ อืม โอ้ย สุดยอดไหมครับ นี่ สุดยอดเลยครับผม ครับดูน้ำผึ้ง อ่า ดู ไหลแบบ ดูสุดยอดไหม อืมไหลดู มา โอ้ย สุดยอดเลยครับอันนี้ มันมียุดไหลเลย กวดครับโอ้ยหายาก น้อยมดทุก เราหมดทุกเอเขาเรียกอะไรทุกยศครับ <laughs> หายากครับช่วงนี้คนหาหลายหลาย โอเคครับ ล้างคางกันครับผม ล้างคางกัน อืม อันนี้ค้อนใหญ่ครับมันก็เลยน้ำหวานไม่เท่าไรแต่ว่าโอ้โหโอเคอยู่ครับผม อ่าสุดยอดครับ พอได้ครับ โอเคครับ ครับ <coughs> ผ้าขาว ผ้าขาวสะอาดนะครับผม ดู ไหลครับ ไม่ได้บีบนะครับนี่ไหลโจกเลยครับ สุดยอดไหม อืม สีทองเหลืองอลามครับ นี่ครับผม จับไปก่อน อืม ขันสดๆครับผม มา โอเคครับผม ครับ สดๆเลยครับ นี่ เหลืองอร่ามครับผมน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ กรอกใส่ขวดเลยครับผม ได้พวกครึ่งขวดไหมเนี่ย นะครับหายากครับน้ำก็ไม่ค่อยดีแต่ก็พอได้ไปเรื่อยๆครับผม สะสมไปวันละนิดวันละหน่อยครับ ก็ได้เลยครึ่งขวดอยู่ครับ ก็ได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอีก หกสิบมา นี่หกสิบอยู่นี่ ประมาณเจ็ดสิบครับ หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ เดี๋ยววันหลังไปหามาเพิ่มครับให้เต็มขวดครับ โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเซียนกบในช่องกบพาลุยด้วยนะครับผม เดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับกบพาลุยส่วนวันนี้สวัสดีครับ